ประจักษ์ศิลปาคารเป็นสถาบันการศึกษา เลิศล้นวิชาเกียรติปรากฏมาทั่วธานิน
โอ้ยอายเออ สาวหมอลำคือนก นี่หมายปองแต่คุณพี่ บ่าวผู้ดี ของน้องนี่เออ เฮ็ดจังไหนน้อพี่สิได้พัวดอกซ้อนไปตอนอีแม่นะคะ ต่างลางยามยางหน่วยนะคะให้ น้องอยากจุงแขนอายไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งเดเด ละแม่นได้อายผู้เท ละแม่นได้อายผู้เทถึงไผสิเลกะสิบ่ซากะจังว่างิ้วก้อยกาบักตูมกาหอยตองเออ แต่ง
แรก
ที่สนิท
ที่สอนนาฏศิลป์ของเราครูไก่มาปีแรกด้วย แล้วเราก็เป็นรุ่นแรกด้วยที่เป็นลูกศิษย์ครูไก่จำได้เลยค่ะ จอยก็มีความประทับใจในเรื่องอะไรมากที่สุดใช่ไหมคะ ประทับใจมากที่สุดเลยครูไก่รู้ไหมคะว่าอาชีพของจอยที่ใช้จริงๆเนี่ย คือการฟ้อนรำที่ครูไก่ได้ถ่ายทอดออกมา แล้วเป็นอาชีพที่จอยใช้มาตลอดจนถึงทุกวันนี้ ไปไหนก็ภูมิใจแล้วก็จำได้ทุกครั้งที่ใครถามว่าเรียนมาจากไหน เรียนมาจากครูไก่มาริสานั่นเองค่ะ ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลย จนติดตัวทุกวันนี้วิชาอื่น เก็บเข้าไปเลยค่ะ เก็บเข้าตู้ไปเลยนะคะ จอยภูมิใจครูไก่มากแล้วเราก็เหมือนกับ ไม่ใช่แค่เป็นครูอย่างเดียวเนาะ
เหมือนพี่กับน้อง
ก็ครูไก่ก็มีความรู้สึกว่าดูแลพวกเราแล้วก็ทำให้พวกเรามีชีวิตชีวา เป็นนาฏศิลป์ที่มีความสุขที่สุดในช่วงปีที่เราอยู่เมื่อ สองสาม ปีก่อนที่เราจะจบ ยิ่งใกล้จะจบ ยิ่งมีกิจกรรมอะไรกันมากมายเลยครูไก่สร้างสีสันให้กับโรงเรียนมากเลยค่ะ
อาจารย์นลิสานะคะก็เป็นครูต้นแบบให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนทุกๆรุ่นเลยนะคะ อาจารย์มีความเมตตาความรักกับอิ่วมากๆเลยนะคะ เพราะว่า พอรำเสร็จนะคะก็มีอาจารย์นี่แหละค่ะคอยรับคอยส่งอิ่วนะคะเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าบ้านไกลมาก ถ้าไม่มีอาจารย์นะคะก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะจะกลับบ้านยังไงนะคะยังไงก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ดูแลแล้วก็เมตตาอิ่วมาโดยตลอดนะคะ
ขอให้เส้นทางวัยเกษียณของแม่ไก่พวกเราทุกคนมีแต่ความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ชุยฉายวันทองที่แม่ถ่ายทอดให้ในครั้งนั้นทำให้ลูกได้เป็นครูจนทุกวันนี้ ลูกไม่เคยลืมเลยค่ะ รักแม่นะคะ
คิดถึงคุณครูมาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็ เป็นลูกศิษย์นะคะที่อยู่ในรุ่นที่เป็นนางรำหกคนนะคะที่เต็มเวทีเลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคนแรกนะคะที่ออกเวลาที่มีการแสดงก็จะออกคนแรกเพราะว่าเตี้ยที่สุดเลย ที่ผ่านมานะคะก็มีประสบการณ์นะคะจากที่ได้สัมผัสในชุมนุมนาฏศิลป์กับคุณครูนะคะ ท่านก็ได้สอนอะไรหลายๆอย่างให้กับเรานะคะจนวันนี้นะคะก็ยังคิดถึงแล้วก็รักท่านเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะส้มนะคะ ถ้าจะให้พูดถึงแม่ไก่ ส้มก็จะนึกถึงส้มตำและโค้กเย็นๆ
ถ้าพูดถึงครูไก่นานิสานะคะ สิ่งที่นึกออกก็คือมะกอกนั่นเองนะคะ ถ้าวงล้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมะกอกมาเร็วทันใจเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอขอบคุณครูนะคะที่ช่วยสอนพวกเรามาอย่างดีค่ะ
ถ้าพูดถึงแม่ไก่นะครับ ครูนริสาก็จะนึกถึง ตอนเวลาที่เราออกงานคำพูดที่จะติดหูอยู่ตลอดก็คือ งานของเฮามันจะต้องเป๊ะงานออกมาจะต้องอลังการทุกอย่างมันจะต้องเนียบเพราะว่าข้าพเจ้าคือนาริสาสู่เข้าใจบ่ นะ รักแม่มากๆครับ
ตรงนี้จากอาจารย์ก็ได้รับความเมตตาท่านก็จะคอยสอนทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องแต่งตัวการวางตัวการดำเนินชีวิตการรักษาตัว เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงและได้อยู่ในชมรมนาฏศิลป์ซึ่งคนส่วนหนึ่งก็จะมองดูถูกไปต่างๆนานาถ้าคนเขาไม่คิดไม่ดี แต่เราก็วางตัวในระดับหนึ่งไม่เป็นเด็กเกเร
ค่ะ ยินดีกับอาจารย์นะคะในวันเกษียณของอาจารย์ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับ ความเมตตาและความเอ็นดู ที่เคยฝึกสอนและก็อบรม พวกเรามานะคะในอยาก ในขออวยพรให้อาจารย์มีความสุขมากๆ ขอให้อาจารย์ไปเที่ยวทุกๆที่ที่อาจารย์อยากจะไปเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับเราไปนานๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณครูนาริสาเจิมขุนทศหรือว่าแม่ครูไก่ของเรานะคะที่ท่านได้เดินทางนะคะมาอย่างเส้นทางสายที่หกสิบเอ็ดแล้วนะคะก็ ขอให้ท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ออยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกศิษย์อย่างนี้ตลอดไปนะคะรู้สึก
มีเรื่องเครียดๆให้อาจารย์คิดมากและในช่วงทำงานอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกดดันเยอะ ก็ไม่อยากให้อาจารย์เครียดอยากให้อาจารย์มีความสุขที่สุดในโลกสุขภาพแข็งแรงมากที่สุดในโลก ก็สุดท้ายนี้ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆร่างกายสุขภาพแข็งแรงรักอาจารย์มากที่สุดในโลกเลยค่ะ
ดีใจจังเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะอายุหกสิบแล้ว ยังดูเหมือนกับเพิ่งเจอกันเมื่อ สามสิบปีน่าเชื่อว่าโรงเรียนประจักษ์เราก็มีชื่อเสียงขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วก็ไม่ที่แล้ว
จนเรามีความรู้สึกว่าโหภูมิใจกับครูไก่และภูมิใจกับน้องๆรุ่นหลังทุกคนเลยค่ะ และขอให้น้องๆถึงแม้ว่าครูไก่จะ เกษียณไปแล้ว ก็ขอให้น้องๆคนรุ่นหลังๆก็สืบทอดแล้วก็ทำสิ่งดีๆต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้เราสองคนก็คงไม่มีอะไรนอกจากอยากให้ครูไก่
ให้ครูไก่ สุขภาพแข็งแรง
ใช่แล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข อะไรที่ยังไม่เคยทำหรืออยากจะทำก็รีบทำเลยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เรารักครูไก่นะคะ
รักครูมากที่สุด love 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ